มาวันนี้เป็นมื้อสันวันดีครับ วันนี้มีลูกค้ามัดจำไว้แล้วก็มารับรถ นะคันนี้ก็ปิดการขายไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าฮีโน่สิงห์ไฮเทค นะฮะตัวนี้ก็โอ้โห คนจอง หลายคนนะฮะมองกันนี้ จบ นะคันนี้ก็ลูกค้าจบเงินสดไปเลย นะฮะนี่ พร้อมโอนเลยนะฮะ คันนี้เดี๋ยวลูกค้าไปโอนเนี่ยขึ้นไปแล้วครับพวงมาลัยขึ้นหน้ารถแล้ว นะฮะ คือรถก็คนสนใจเยอะนะฮะมีแบตบ่คันนี้พี่ มีแบตบ่มีแบตบ่ มีขึ้นสตาร์ทลอง เอนี่เลย วันนี้กล้องจะมัวหน่อยนะครับเพราะว่ากล้องแตก กล้องหน้าแตกโอ้ เสียดายจริงๆ โอ้เกือบไปติดครับคันนี้คันนี้ก็จะเอาออกมาเพื่อว่าจะเอา เฟืองท้ายลูกค้าจะเอาเฟืองท้ายนะครับ ปิดครับสองคันนี้ก็ปิดโอ้โหลืมไปคันนี้ก็เฮียฮีโน่ก็ มามัดจำเพิ่มอีกนะฮะเป็นหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับคันนี้น่าจะจบแน่นอนนะฮะแต่ต้องรอให้เฮียแก นะฮะ หมุนระบบเงิน ก่อนนะครับโอ้โหคันนี้ก็เบิ้ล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  คันนั้นก็เบิ้ลเบิ้ลโอ้โดโดโด นี่ เอาออกมาทางนี้ก่อนก็ได้ คันนี้เอาเอาอย่าชนกันเด้ออย่าชนกันเด้อ เอา ออกมาพี่ก่อนก็ได้พี่ พี่ไป ไปอ๋อมาก็ได้ครับอ่ะ อันนี้ลูกค้าจะมาเอาครับแต่คันนั้นเหลือรอก่อนนะฮะคันนี้รอก่อน เลิกงามยามดี นะจบเงินสดไปเลยครับตัวนี้นะ เดินหน้าแล้วปะ เอาเอาคันนี้ก็จะออกมาเอาเอาคันนี้เหยียบบ่โอ้เหยียบบัตเตอร์บัตเตอร์ โอ้ย เหยียบเก้าอี้พังหมดแล้วนั่น อันนี้ก็จะโชว์กล้ามดาก ว้าว้า อ๋อปิดไปคู่หนึ่งแต่แต่มันติ เฮ้ย ขับรถไหม มันรถฟอร์รีบเข้าได้ไหมได้ไหมน่ะ น่ะดูดิเนี่ย โอ้ยางแตกแสลกขาดเด้อทางบุญ นี่เจ้าของครับเท่าแก่น้อย ได้ปะ หน้าลายอยู่ดิ ฮะฮะฮะอะไรอะไรอะไร บวิดปะ โอ้ ไม่พ้นครับ ยางแตกนี่ว่าแม่นถือๆได้ยางสิบล้อ หักขวาไปเลยหักขวา โอ้ยเล่นของใหญ่ครับช่วงนี้รถบัสหายเงียบก็เล่นของใหญ่ไป นะฮะนี่ดูท้ายดูท้ายก่อนแต่ละคัน ไฟท้ายนี่ ฟิล์มยังไม่ได้ลอกเลยติดใส่ใหม่ๆ เบิ่งเด้อ โอ้โห เฮ้ยแต่มักหลายเลย เออดึกใจมนาสอน โอ้ไฟท้ายขาดข้างหนึ่ง เอาจอนั้นแล้วครับบ่มีรถออกหรอก อยู่อยู่ใส่ครับ มาเลยครับอยู่กันนวลโอ้บ่ไก่เอาไปแล่นยัง
ว่าจะไปทะเลนอ้อยนะครับ
อ๋อแล่นน้อย อ้อยพันบ่
อ้อยโรงงานนะครับ
บ่แล่นน้ำดินบ่
อ้อยอันส่งกันโรงงานอ้อยจากของน้ำแน่
บ่แล่นลงในให้เลยบ่ แล่นลงให้เลยนะ อืม
จะไหวบ่บุ
ต้องลองครับคุณ อะไรเนี่ย
บุเขาว่าปิดประตูเนี่ยนะ
ปิดประตูเปิดแอร์เลย สถาพรศรีบุญเรืองครับศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ สาม เอาตัวนี้ก็ปิดไปเรียบร้อยนะฮะ ก็หาดอกมงดอกไม้ไป นะฮะ อ๋อ ก็ว่ากันไปไปแก้อ้อยนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า อาชีพผมก็ ว่าวิ่งได้ไหมก็วิ่งได้นะวิ่งได้ รถอะ แต่จะไม่กำลังอาจจะไม่ได้เหมือนพวก รถ สองเพลานะครับ แต่รถนั้นเป็นรถเพลาเดียว นะฮะ รถวิ่งอ้อย เอาเนี่ยตัวนี้ก็ปิดไป นะฮะ เพลาหลัง นะฮะ ลูกค้าเอาเงินสดมาซื้อเลย อันนี้ อันนี้ก็ เอาเฟืองท้ายนะครับก็ลูกหลังนะฮะขายให้ ลูกหลังของหัวลาก เนาะ เดี๋ยวรอรออะไรนี่ นี่คันนี้ยังอยู่ครับแสนห้า นะฮะใช้งานปกติใครจะไปเข็นอ้อยเข็นมันได้อยู่หกล้อ นะฮะ เอฟ ซี เคมต้องเจ็ดนะครับ มา นะก็ ขอคุณลูกพระนะครับทางกระนวล นะฮะที่มาจัดสิงห์ไฮเทคเงินสดเลย นะอันนี้ก็จัดได้เยอะอยู่นะจัดได้สี่สิบถึงสี่ห้านะ นี่คันนี้ก็รอ รอเฮีย เฮียเฮียเฮียอะไรเฮียอะไรนะเฮียเฮีย ฮีโน่นะครับ เฮียฮีโน่มาซื้อ nissan นะครับ ก็ยังเหลือหลายคันนะฮะสิบล้อเหลืออีกสามคันนะ ที่ล็อกมาจาก จอดรถโอ้โหจอดรถจอด ตรงๆขับรถ จอด เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาใบขับขี่มาดูดิ ฮะ ดากชิดกันแต่หัวแยกออกจากกันนะ เดก้าล็อกกี้ มิซูยังอยู่นะฮะล็อก ล็อกมาจาก เฮ้ยอีกคันหนึ่งไม่ใช่วะ โอ้ยโอ้อีกคันหนึ่งไอ้คันนี้เนาะ โอ้ยสี่คันเนาะโอ้เนี่ยอันนี้ล็อกแรกนะฮะล็อกสี่คันนี้นะฮะ ยังอยู่นะฮะใครหาอยู่นะฮะตัวนี้ก็น่าจะจบเรียบร้อยนะครับคันนี้ แล้วก็คันนี้ยังอยู่นะครับ เจ ซี เอ็ม วางหัวเดก้ามานะครับ เป็นเครื่อง หก เอช แอล นะฮะตัวนี้แล้วก็ล็อกกี้ สามห้า สามสิบ สามห้านะฮะล็อกกี้ร้อยเจ็ดห้ารถดำตัวนั้นก็เป็นของมิซูนะฮะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งตัวนั้นมัน มันน่าจะได้ทำ เก็บงาน นะหรือจะขายตามสภาพก็ลองมาดูนะฮะมาคุยกันได้ครับ นะฮะไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะสำหรับ นะใครที่ฝากติดตามด้วยนะครับทางช่อง YouTube ทางแฟนเพจแล้วก็ทาง TikTok นะครับ มีเยอะแยะ นะฮะ ทางช่องทางหลายช่องทาง นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม นะฮะกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายครับ นะฮะคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะสำหรับ สวัสดีครับ